สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ วันนี้ก็เฮาก็สิพากันไปยกยอคือเก่า กำลังเดินทาง ไปหาปลานะครับ ยกยอหาปลา นี่ก็อุปกรณ์เฮา ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ครับ อุปกรณ์
ติดอะไรวะ
ครับ ยอ 5 เส้น ไข่ต้ม นี่น้องไข่ต้มก็มานำ เอาไม่ไปโลด ไหวอยู่ พรวดเลย พรวด ปั๊บ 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 นี่ครับ เส้นทางลุกลัก ลุกลัก ลุกลัก ไป เดี๋ยวไปพ้อกันที่บ่อเลยครับ เนี่ย บ่อเฮาสิมายกครับ โอ้ ทางขรุขระ ขรุขระ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เสียวว่ะ
เออ เป็นคนนั่งเสียว
เนาะ เดี๋ยวเฮากางยอกันครับ ลงไปแล้วอันหนึ่ง ยังนี่ มื้อนี้เป็นยอ 5 เส้นครับ ยอ 5 เส้นเนาะ ได้ตัวใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เขียบน้ำครับ 8 ศอก 5 เส้น 8 ศอก จัง เมื่อวานก็พอได้อยู่ครับ เมื่อวานก็ได้อยู่ กางให้เข้าครับ นี่ครับ ยอกางอีกหลัง นี่เฮาสิมายกสองหลัง ไปแล้วครับ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิไปทางบนครับ แบ่งกัน ไปกันเลยครับ นี่ใส่ตะกร้า ไปแล้ว ไข่ต้มขึ้นล้อแล้ว ไปนำครับ นั่งกระจอกระจอกระจอไปครับ ลากไปนำ แต่ว่าเฮ็ดจังซี่ เพราะว่าหมามันลอยน้ำไปนำ ก็สินั่งรอจังซั่นครับ หมาน้อยฮ้องนำ ต้มไปกับพ่อบ่ <laughs> ไปละ มาละ เอา
โอ้ย โอ้ย ไม่ออกว่ะ เอ้า
ช่างมัน
รอดรูไปแล้ว
ระวัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ลำบากแขนจริง
เอาอันนี้ไป เดี๋ยวเอานี่ออก เดี๋ยวพ่อเอาตะกร้าใหญ่ให้
ทำไมอ่ะจะได้ง่ายๆ
นี่
นะ
เออ ทีนี้ไม่ต้องคอยปรุงคอยเปิด ง่ายกว่า ฮะ อะไร เบอร์บอกทุกอย่างแล้ว
เก่งที่สุดอะ ระดับด็อกเตอร์อะคุณแม่
มันมาเป็นครูบ่ เออ ตีเป็นครู เป็นครู เป็นครูอะ ใส่กำลังงาม อวนเขียวปลาก็ติดดีครับผม โอ้ย วางแล้วพุ่น ตะพุ่น เกี่ยวกับสุดพุ่นครับ โอ้ย เกี่ยวกับสุดฝั่งทางพุ่นเนาะ วางไว้เลยเนาะ หาอยู่หากินครับ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ไผหากินก็ได้นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือ แต่เพิ่นห้ามช็อตนะครับ ช็อตก็สิจับ
ปากนี่มันได้แค่บางนั้นคนเดียว นี่มันทันหมดเลย
ได้บ่ 5 โลได้บ่
5 โล 2 โล 3 โล
เฮ้ย โอ้ เอาละ ปลาคัดไซส์เนาะ เออ ไปซื้อเขาก็หลายบาทดิ ซ้ำเนี่ยเขาซ้ำไปกินเนี่ย แล้วแลงเราง่ายอยู่เด้ หมานครับ หมานแล้ว หมานแล้ว ต้องตะไคร่ใส่ปลาไหม เห็ดเงามันหลาก เริ่มแล้ว ปึ๊บ เงียบเงาจังหน่อย เอาละครับ อู้ มาแล้วครับผม โอ้ นี่ไง เกือบครับ เกือบบ่ทัน ใส่งาม ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน เข้าบ่ บ่เข้า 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 บ่ทันมันครับ ปลาลูกคอก โอ้โดดออกไปตัวหนึ่ง ติดยกบ่ทัน มัน ผ่านอยู่ครับ เก็บนะครับ พอแล้ว เก็บ
มีแต่ตัวเล็กๆมันติดขึ้นมา อุ้ยสู้ของเราไม่ไหวว่ะตัวใหญ่จัด
ขึ้นมาแล้วครับ มีฟังนี่ ฟังไปทางพี่ไอ้นุ่นนั่นยกกันนุ่นบ้าง
วันนี้มีตัดไซส์อ่ะโอ้โห
<laughs> นะครับมันจะใส่ไง
ดูดิ ตัดไซส์เลยอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
ตัวนู้นน่ะตัวนั้นตัว
นี่นี่นี่
นู้น
นี่
ตัวนู้นตัวนู้น
โอ้นี่ตัวข้างล่างนี่
เห็นไหม
นี่เฮ้ย
ออกพร้อมกันแหละ ออกพร้อมกันตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียวมันอยู่ติดอยู่ริม แต่ลงก่อน นี่ก็โอเคแล้ว อยู่หากินครับ ไปห้องกินข้าว พักก่อนครับพักก่อนพักเบรกก่อนพักเบรกก่อน ไว้แล้วเมื่อยแล้ว เพื่อหาเส้นครับ นี่สุดหนึ่งพระท่านจะลงเอาลงไปสองสุด เก็บขึ้นมาแล้ว ผักยกก่อนครับ โอ้ เมื่อย โอ้ ฮ้อน โอ้ หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ มันๆ เนาะ เนาะ อ่ะ ได้ก็ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้นำเนาะครับเนาะ จั่งพ้อกันใหม่ เดี๋ยวช่วงนี้เฮาสิพักเบรกกินข้าวก่อน แล้วก็ทริปต่อจากไปเฮาสิเฮ็ดหยังจั่งพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งนะครับ พักเบรกก่อน นี่น้อง